สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอโปรเจกต์ Probability and Statistics for EE ครับ สมาชิกกลุ่มมีดังนี้คือ นายจิรภัทร แย้มรักษา นายธนกฤต หมื่นหน้า นายนพรุจ พีรเพ็ญโภคัย Digital Image Processing หรือ DIP คือการประมวลผลภาพดิจิทัลเกี่ยวกับการจัดการภาพดิจิทัลผ่านคอมพิวเตอร์ดิจิทัล เป็น field ย่อยของสัญญาณและระบบ แต่เน้นเฉพาะที่ภาพ วัตถุประสงค์หลักของนี้คือ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับความน่าจะเป็นและกระบวนการสุ่ม และเพื่อสอนถึงวิธีการจัดการสัญญาณสุ่มและระบบวิศวกรรมไฟฟ้า โครงการคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับ DIP ได้รับการออกแบบสำหรับการคำนวณค่าเฉลี่ยและความแปรปรวนของระดับสุ่ม ลักษณะดังนี้คือ ให้เป็นระดับของตัวแปรสุ่มและ y โดยที่ x เป็นกำหนดค่าและมีตัวแปรสุ่มที่กระจายกันอย่างอิสระ โดยมีค่าเฉลี่ยเป็นศูนย์ ตัวอย่างนี้เกี่ยวกับความสำคัญในทางทฤษฎี แต่ถ้าตัวอย่างนี้ได้รับการปรับรูปแบบโดยใช้แอปพลิเคชัน และมีประสิทธิภาพมากในการปรับปรุงภาพ ซึ่งเรียกว่าการหาค่าเฉลี่ยของภาพ ดังนี้ผลกระทบจะแตกต่างกันออกไปอย่างเห็นได้ชัด โครงงานต่อไปนี้ไม่เพียงแต่แสดงวิธีการคำนวณค่าเฉลี่ย และความแปรปรวนของค่าเฉลี่ยของตัวแปรสุ่ม แต่ยังบอกเทคนิคที่มีประโยชน์อย่างไร โดยเฉพาะการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์โดยใช้ภาพจริง และทำให้เนื้อหาที่ค่อนข้างน่าเบื่อสนุกและเต็มใจที่จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ไปดูตัวอย่างต่อไปครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับทฤษฎีที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ซึ่งทฤษฎีนี้สามารถประยุกต์ใช้ทางด้านรูปภาพ ด้านเสียง หรือว่าด้านสัญญาณต่างๆ อันนี้เป็นตัวอย่างจากมหาลัยมิสซิสซิปปีนะครับเป็นของนักศึกษานะครับ ก็อย่างแรกนะครับมาดูกันก็คือเราจะดาวน์โหลดภาพนะครับหนึ่งภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่เราจะกำหนดให้ภาพนี้เป็นภาพ original นะครับ โดยที่กำหนดให้ภาพเป็นตัวแปร fxy นะครับ โดยที่ xy เป็นคู่พิกัดของพิกเซลนะครับ แล้วก็ ให้ zero mean ของตัวแปรสุ่มเกาเซียนนะครับ เป็น noise โดยที่เราจะคำนวณนะครับ ผ่านโปรแกรม MATLAB ผ่านฟังก์ชัน nomran นะครับ โดยเราจะ เพิ่มฟังก์ชัน fxy นะครับ เข้าไปในระบบ แล้วก็ ผลลัพธ์ หลังจากเพิ่ม noise เข้าไปนะครับ ให้เป็น gxy นะครับ นั่นก็คือจะได้เป็น gxy เท่ากับ fxy บวกกับ noise นะครับ โดยเรากำหนดให้มี noise ทั้งหมด n ตัวนะครับ โดยที่ค่าเฉลี่ยของภาพ เป็น gxy bar นะครับ การที่เราเพิ่ม noise ไปทั้งหมด n ตัวนะครับ จะได้ว่า gxy bar เท่ากับ 1 ส่วน n sigma i เท่ากับ 1 ถึง n gixy นะครับ โดยเราจะ plot กราฟนะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของ image โดยการเพิ่ม noise คือ 30 20 แล้วก็ 100 นะครับ แล้วก็มาดูว่า จะได้เป็นยังไงนะครับ โดยวิธีการทำนะครับ การคำนวณก็สำหรับ gxy นะครับ แล้วก็ มีค่าคาดหวังของ gxy นะครับ จะได้เท่ากับ fxy นะครับ ก็ variance ของ gxy นะครับ เท่ากับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกำลังสองนะครับ โดย noise นะครับเป็น IID แล้วก็ gxy เป็น IID ทำให้เราทราบว่าค่าเฉลี่ยนะครับก็คือ gxy bar นะครับ นั่นก็คือ จากข้างบนนะครับ ค่าคาดหวังของ gxy bar นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน n sigma i เท่ากับ 1 ถึง n นะครับ ของค่าคาดหวัง gixy นะครับ ซึ่งจะได้ว่า 1 ส่วน n ของ sigma i เท่ากับ 1 ถึง n fxy นะครับ ซึ่งก็คือเท่ากับ fxy นะครับ แล้วต่อมา variance นะครับ variance ก็คือ variance ของ gxy bar เท่ากับค่าคาดหวังของ gxy bar ลบด้วย fxy ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ซึ่งจะได้ว่าเท่ากับค่าคาดหวังของ 1 ส่วน n sigma i เท่ากับ 1 ถึง n นะครับ ของ noise ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็คือเท่ากับ 1 ส่วน n ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานกำลังสองครับ ต่อมาดูนะครับว่าโปรเจกต์นี้สามารถใช้งานจริงได้ยังไงครับ
ครับจากที่เพื่อนคนดังกล่าวได้พูดมานะครับ ทุกๆค่าตัวแปรหรือค่าที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงความแปรปรวนของค่าพิกเซลจากภาพรวมทั้งหมด ที่เรานำมาใช้ในการหาค่าเฉลี่ยทั้งหมด n ภาพครับ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ยิ่งถ้าจำนวนภาพหรือว่า n เนี่ยมีค่ามากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะทำให้ค่าความแปรปรวนของพิกเซลเนี่ยมีค่าน้อยลงเท่านั้นครับ โดยที่เทคนิคนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์มากในการที่เรานำมาใช้เกี่ยวกับการปรับปรุงคุณภาพของภาพหรือว่าวิดีโอครับ โดยเราจะมีตัวอย่างจากรูปภาพด้านล่างทั้งหมด 4 ภาพนะครับ โดยภาพที่ 1 นะครับ จะเป็นภาพ original หรือว่าภาพขาวดำที่เราดาวน์โหลดมาโดยที่มันจะมี noise แบบแทบจะไม่มีหรือว่าจะมีอยู่น้อยมากๆครับ โดยเราจะนำมาทำการทดลองดังนี้ครับ ซึ่งภาพที่ 2 เนี่ย จะเป็นภาพที่เรานำภาพ original นะครับ มาใส่สัญญาณรบกวนทำให้ภาพนี้เป็นภาพที่มี noise เยอะมากๆ แบบดูแล้วไม่สวยเลยครับ แต่เราจะมีวิธีการอย่างไร ก็คือเราจะนำภาพทั้งหมดเนี่ยที่มี noise เยอะๆเนี่ยมาทำการหาค่าเฉลี่ยครับ โดยที่จากที่กล่าวไว้นะครับ ยิ่งเรานำภาพมากเท่าไหร่มาหาค่าเฉลี่ย ก็จะยิ่งทำให้ noise เนี่ยลดลงเท่านั้น โดยเราสังเกตได้จากภาพที่ 3 ครับ ภาพที่ 3 เนี่ยจะเป็นภาพตัวอย่างที่เรานำภาพที่มีสัญญาณรบกวนเนี่ยทั้งหมด 3 ภาพครับ มาหาค่าเฉลี่ย เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ภาพที่ 3 จะเป็นภาพที่เราสามารถลบสัญญาณรบกวนได้ประมาณหนึ่ง ก็ถือว่าดีครับ แต่ว่ายังไม่ได้ดีที่สุด เราจะสังเกตได้จากภาพที่ 4 ครับ ว่าภาพที่ 4 เนี่ยเป็นภาพที่ใกล้เคียงกับภาพ original มากที่สุดครับ เพราะว่าภาพที่ 4 เป็นภาพที่เรานำภาพที่มีสัญญาณรบกวนทั้งหมด 10 ภาพ มาทำการหาค่าเฉลี่ยครับ เราจึงจะได้ว่าภาพที่ 4 เนี่ยมีความใกล้เคียงกับภาพ original มากที่สุด เพราะเราใช้จำนวนภาพที่เยอะมากขึ้นครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับ เราจะนำไปประยุกต์ใช้ได้กับอะไรได้อีกบ้าง ดังนี้ครับหนึ่งเลยคือเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในโรงงานอุตสาหกรรมครับ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์การใช้งานต่างๆ หรือรวมไปถึงอาหารและยาที่เราใช้ทานกัน เพื่อนำมาตรวจสอบคุณภาพครับว่ามันสามารถใช้ได้ดีขนาดไหน มีความเรียบร้อยดีหรือเปล่าครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือที่เราใช้เกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือการสแกนเข้าห้องอะไรในชีวิตประจำวันทั่วไปครับ รวมไปถึงการตรวจธนบัตร และการทำภาพให้ชัดขึ้นจากภาพของกล้องวงจรปิดครับ หรืออีกอย่างหนึ่งตัวอย่างที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลยนะครับ ก็คือเกี่ยวกับพวกแอปพลิเคชันครับที่เรานำมาใช้ปรับแต่งรูปภาพให้ภาพหรือวิดีโอเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น มีความละเอียดที่มากขึ้นครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือการนำ DIP เนี่ยไปใช้ในเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการแพทย์ครับ ซึ่งภาพเหล่านี้เราจะนำไปใช้เกี่ยวกับการตรวจการวินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาพเอ็กซเรย์หรือว่าภาพ MRI ครับ โดยเราจะพูดถึงภาพ MRI นะครับ ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่เราจะนำมาใช้เกี่ยวกับวินิจฉัยที่ดูได้ทั้งกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อและรวมไปถึงกระดูกครับ ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับ จากแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 2 ลิงก์ครับ ทุกคนสามารถไปเปิดดูได้นะครับ ก็พวกผม3คนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ